สวัสดีทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Ewavetarpar นะวันนี้เราก็จะมาเปิดกาชานะทุกคนผ่าพิภพไททันเอง ซึ่งเป็นคอลลาโบที่มาใหม่แล้วจะบอกว่ามีตัวที่มันค่อนข้างที่จะคล้ายเมดิโอดัสก็คือตัวนี้นะจ๊ะ เอเลนจ้ะ เราจะมาเปิดหาเอเลนกันนะทุกคน เรามีงบอยู่600 รูบี้ แล้วเราก็จะไปเปิดเกียร์นะทุกคนเดี๋ยวจะมีอีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่การันตีเอเลนเอ้ยไม่ใช่การันตี เพิ่มโอกาสจ้ะ มาแล้วจ้ะตัวแรก เปิดมาก็ไซมอนกันเลยทีเดียว ตัวเกลือนี่เราลงทุนรีแล้ว ที่จะเกลือเหรอไม่เอาตัวโอ้ my god ทะเลเรือน้ำแข็งไม่เอาจ้ะ ไม่มีแววเกลือแล้วมีแววเกลือ ซีแคร็ก อันตราก็มาพเนจรโอ้ชาติไหนโอ้ประธาน โอ้ my god รอบแรกก็เกลือเลยนะคะ เออฉันรู้สึกท้อ มา10 รอบ มา ตื้อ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  เอออะปะ ตัวอะไรอะ ตัวอะไรไม่ใช่ตัวอะไร ตัวดีๆจะต้องออกมาแล้วตัวดีๆเออไม่ใช่ ไม่ดี เรื่องตัวไม้ก็ไม่ดีนะคะปรมาจารย์ไม่โอ้ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้เอเลนโอ้ my god โอ้ my god โอ้ได้แล้วทุกคนตัวที่มันเมดิโอดัสโอ้ จะเป็นลมโอ้ ไม่ได้เราต้องเปิดต่อเพื่อจะได้ตัวดีอีก โอเคโอ้แม่มาฝึกหัดโอ้ยเนาะได้ตัวดีแล้วเด้อพี่น้องเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ได้ตัวที่มันเหมือนเมดิโอดัสมาแล้วนะทุกคนนี่จ้า เราจะปั้นเป็น hyper นี่ <laughs> เห่และ อันไหนดี ว้าวได้มาแล้วเดี๋ยวเราเอามาใส่ทีมกันเลยนะ เราจะมา ใส่ตัวที่เราไม่ต้องการอันนี้ไม่ได้ อันนี้อาจจะได้ใช้นะ ก็จะใส่ไปเลยเนาะ ก็โชคดีอะนะคะ นี่ไม่ได้ขิงเลยนะไม่ได้ขิง นี่ไม่ได้ขิงนะดูปากดิฉันนะไม่ได้ขิง โดน dislike รัวๆเลยจังหวะนี้ <laughs> ได้แล้วได้แล้ว มีเสียงรบกวนขออภัยนะทุกคน โอ้ my god ฉันก็โอเคนะ ฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว ได้ตัวดีแล้วทุกคน นี่คือเมดิโอดัสในร่างที่ เรียกว่าอะไร ต้องได้บอก คนละคอลโบกันนะ โอเค เอาไปใส่ทีมกัน นี่โอ้ my god ตัวโหดมาก เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ไปวาร์ปนะ แต่เรายังไม่ใช้ตอนนี้นะ เราจะไปหาเกียร์ ให้เขา ฉันมีเกียร์ไหม ก็ไม่มีนะ เราไม่มีเกียร์ เราก็จะ ไปสุ่มเกียร์ นึกว่ามันจะเหลือ200เหลืออยู่100เดียวคำนวณผิดพลาดทางเทคนิคขออภัย สุ่มเลยแล้วกัน ได้อะไรที่ดีมาหมดแล้ว โอ้โอ้โอ้ต่างกันโอ้ my gosh เกลือเกลือ โอ้ ได้เข็มก๊าซ ได้ชุด อันนี้ก็พลังชีวิตนะคะ โอ้ อันนี้น่าจะใช้ได้แหละ
เสียเวลาคุณเนี่ย นานแล้ว
ฮะนี่ไงเอเลน
นอนเยอะก็ไม่ตกที่หรอก
เขาเรียกเราว่าเอเลนนะคะ ใส่ไป พีเสเดิร์ด ตัวนี้ skill cooldown นานปะ9วิเหรอ
เอ้เมย์กับจูนนี่อายุจริงๆแค่16เองเหรอ
เอาไว้โจมตี
ช่วยหาประวัติคนในรูปแต่ละคนได้ไหม
เอาไหนดี
โอ้โหได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะค้นให้ละเอียดเลยครับผม
นี่การพลังโจมตีกาย เอาไปเลยไม่ต้องกลัวนะคนเกียร์พวกนี้หาใหม่ได้
เอาหัวหน้าผมนึกว่าหัวหน้าไปเชียงใหม่แล้วสิ
<laughs> เฮ้ละ
ผมขอเคลียร์อะไร
นี้ก็
อะไรครับ
คุณต้องหยุดภารกิจทุกอย่างเกี่ยวกับผับภูเก็ต
นี่ต้องใช้อยู่ละ ไม่เอาจะมาตัวแทงนะคะ
มีคดีอื่น คุณไปทำคดีพวกนั้นเถอะ
ทำไมอะครับ
ก็จะอัปเกรดกันเลย
ผมไม่มีเวลาอธิบาย คุณทำตามที่ผมสั่งก็แล้วกัน
นี่เดี๋ยวเราเอาไปลองใน PVP สักตาแล้วกันเนาะ เราได้เอเรนมาแล้วนั่นก็คือเมดิโอดัสอีกร่างหนึ่งนะคะ เป็นอะไรที่ดีมากและฉันก็ไม่ต้องปั้นใหม่ ไปดูตำนานกันดิ อุ้ยมีคนไทยเป็นตำนานคนใหม่ ว่าเขาได้ใช้กันหรือเปล่านะคะ พี่โทนี่
อันนี้เป็นพอร์ตของภูเก็ตเองนะครับที่หา
อันดับหนึ่ง เหมือนเขาจะได้แล้วด้วย โอ้ my god แต่ทำไมเขาไม่ใช้นี่เราก็ไม่รู้นะ
เอ๊ะเราไม่มี ประเภท สวยงาม
คนนุก คนนกเลยอยู่แค่นี้เอง อ่ะ ก็ซื้อไปเลยนะ ก็
ที่พี่ทำ
ดูอย่างดีอันนะ ต้องเจอกับทีมกากาเพราะว่าเราก็กากอยู่ <laughs> และ
คือตอนนี้นะ
ต้องพยายามสู้ให้ได้
ทุกอย่าง ทำให้ผมยุ่ง
ไม่วิ่งออกมาแล้ว นี่มันคือเมดิโอดัส นี่ก็จะเป็น skill แรกก็จะเป็น
ผมก็เลยต้องหาที่
skill ทำโล่นะทุกคน
ที่ไม่รบกวนคุณ
นะคะว่าอันสามารถแปลงร่างเป็นไททันได้
อย่าบอกนะพี่ว่า
ฟันกับ
ตอน
ที
มันไม่ต้อง
นี่เมดิโอดัสชัดๆ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะแคปรูปไปส่งเพื่อนที่เล่นไลน์เรนเจอร์เหมือนกันนะ ดูสิว่าเขาจะกลายร่างเป็นไททันหรือเปล่า โอ้ชาโด อุ๊ยนี่ไงอ้าวโดนแช่แข็งโอ๊ยบอดบ้าเอ้ย เมื่อกี้กำลังจะกลายร่างทุกคนเห็นไหมแล้วมันก็ไม่ไหวจริงๆเลย เฮ้ย งดตายตายไปซะ ตายเรียบร้อย โหดมาก มันดัดเลย แล้วเราก็จะเปิดเกียร์อย่างเดียวแล้วเพราะว่าเราได้แล้วนะตัวที่เราต้องการโอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเพราะว่าเราได้ตัวที่เราต้องการแล้วนะคะโอ้เดี๋ยวแบบนี้มันไม่เด่นต้องมาแทนบราวตรงนี้ นี่เด่นละ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย